โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่าน อาจารย์ภควัตกับอาจารย์ชยตรีนะครับ ก็ เจอกันอีกครั้งเนาะใน part บ่ายนะครับ part บ่ายก็ใน part บ่ายเนี่ยก็อย่างที่ทราบเนาะทางอาจารย์เต้ยแจ้งไปเนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะไปดูสะท้อนผลการเรียนรู้ของเราใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยได้อะไรยังไงบ้างในส่วนของการที่ไปฝึกประสบการณ์มา จากอะไรเอ่ยจากทั้งนิทรรศการทั้ง 16 บูธนะครับ 16 บูธเนาะ16 บูธเนี่ยมาจากไหนเอ่ย มาจาก 8 สาขาใช่ไหม ในส่วนของปี 4 และปี 5 นะครับ อย่างละ 8 นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ดูตรงนี้ เราไปดูเรียนรู้กิจกรรมซิว่าเฮ้ยเพื่อนๆของสาขาหรือพี่หรือน้องเนี่ยของแต่ละศาสตร์สาขาอื่นๆเนี่ยเขามีแนวทางในการที่จะประยุกต์ใช้สื่อหรือว่าในการใช้นวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยที่มาสนับสนุนผู้เรียนยังไง แล้วในวันนี้เราพอเราไปดูบูธเนี่ยเราต้องดูอะไรครับ ดูความชื่นชอบ เพราะสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมีการโหวตเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับโหวตเหมือนเมื่อเช้านะ เงินรางวัลเรามีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัลที่เราจะให้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรามีการสุ่มด้วย และมีการโหวตจากลำดับ popular ทั้งหมดนะฮะ3อันดับนะครับ ดังนั้นเดี๋ยว ช่วงเวลาเนี่ยหลังจากนี้เนาะเราก็จะให้พวกเราเนี่ยได้ไปทำการเยี่ยมชมดูนิทรรศการบูธที่จัดอยู่ด้านหน้าด้านห้องเนี่ยครับทั้ง 16 บูธแล้วเดี๋ยว ให้เวลาสักประมาณ บ่ายสามเนาะบ่ายสามตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่า นะครับ ประมาณบ่ายสาม นะครับ ก็พอไปดูแล้วเนี่ย เราดูว่าเราชอบชื่นชอบบูธไหน นวัตกรรมอะไร สื่ออะไรการเรียนการสอนที่นำมาใช้ ก็จะมีคนประจำบูธที่คอยอะไรครับ คอยแนะนำคอย recommend คอยชี้แนะให้เห็นว่าเฮ้ยสื่อตัวเนี้ยเอาไปประยุกต์ใช้อะไร นวัตกรรมอะไร มีแอนิเมชันไหมมีสื่อทำมือไหม มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับ จากทั้ง 8 สาขา 2 ชั้นปีก็คือ 16 บูธ แล้วเดี๋ยวให้เราพักเบรกไปด้วยในตัวเลยเนาะพักเบรกไปด้วยในตัวเลย แล้วก็เราจะกลับมารวมกัน โอเคงั้นเดี๋ยวให้เบรกด้วยนะครับ ก็ให้เป็นบ่าย 3:20แล้วกันต่อเวลาให้นะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2:20ใช่ไหมครับ ให้ประมาณ 1 ชั่วโมง เนาะในการที่เราเบรกด้วย แล้วเราไปเยี่ยมชมบูธด้วย ย้ำนะครับ ในการเยี่ยมชมบูธเนี่ย เราต้องทำการประเมินบูธนะ ทำการประเมินบูธด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำการประเมินบูธเนี่ยที่เราชื่นชอบเนี่ย เราจะไม่มี record ที่จะส่งให้คุรุสภานะครับของแต่ละบุคคล ดังนั้นอยากให้ทุกคนเลยชั้นปีที่ 4 และปีที่ 5 เนี่ยทำการประเมินบูธที่เราชื่นชอบ เพราะอะไรเพราะท้ายที่สุดเนี่ยบูธตัวเนี้ยจะได้รางวัลมาในส่วนของ Popular Vote และถามว่าคนที่ร่วมโหวตได้อะไร เราจะมาทำการสุ่มครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเราเปลี่ยนการสุ่มแบบ แบบหลังบ้านและเรามาสุ่ม real time ด้านหน้าเลยดีไหมครับ เนาะสุ่ม real time ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นลำดับนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิด อาจารย์ผินไม่อยู่แล้วอาจารย์ผินอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวมีอาจารย์เขาอัดฉีดเพิ่มเติมนะครับเนาะดังนั้น เดี๋ยวช่วงเวลาต่อจากนี้1ชั่วโมงให้พวกเราทำการไป survey เนาะดูบูธเยี่ยมชมต่างๆแล้วเราจะกลับมาเจอกันตอนบ่าย 3:20 นะครับโอเค ขอเชิญนิสิตได้เลยเนาะขอบคุณครับอย่าลืมโหวตนะทุกคนนะครับขอบคุณครับ คณิตศาสตร์เนี่ยมี2ชั้นปีครับท่านอาจารย์ชั้นปีไหนดีเอ่ยปี4กับปี5เราคิดว่าพี่หรือน้องที่จะแน่นอนกว่ากันครับ พี่หรือน้อง เสียงพี่ดังนะเสียงพี่ขิงน้องมาก่อนนะฮะต้องให้พี่เขาไปนะครับ สองตัดศูนย์ออกเยอะหน่อยครับอาจารย์ ก็เป็นคณิตศาสตร์ปี5นะครับ
ตัวแท
ขอตัวแทนนะครับ
น
ตัวแทนคณิตศาสตร์ปี5ครับ มาไหมไม่อยู่
เชิญครับ
ไม่อยู่ข้าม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 เลยข้าม
ไม่มี หรือเปล่า
ข้ามข้าม
อยู่
นับยัง
นับเลย1 2 3 4 5แล้ว
ห้า สี่
ยกมือคือไม่มีหรือยังไง
สาม
โอเค ตัวแทนนะครับ จากเอกคณิตศาสตร์พี่ปี5ของเรานะครับ มันจะไม่ได้สิ
คุณ
โอเคครับปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยจากพี่คณิตศาสตร์ปี5นะครับบูธจัดได้อลังการงานสร้างนะครับแล้วกิจกรรมของเราขอบคุณท่านอาจารย์พิชภายวงสร้อยเป็นอย่างสูงนะครับอันดับที่2เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขจรศักดิ์รุ่นประพันธ์ครับเดี๋ยวมอบรางวัลทำการมอบรางวัลให้กับอันดับที่2ของเรานะครับอันดับที่2จะเป็นใครไปไม่ได้ต้องเอกอะไรครับอันดับ2
อันดับสองเดี๋ยว
คอม
อะไรนะครับ
เงินรางวัล 300นะ
พละเอาที่หนึ่ง
300
พละ
พละเอาที่หนึ่ง
มาอีกแล้วเอกอะไรอีก ฟิสิกส์เอกฟิสิกส์ไหมเอกภาษาไทยอาจารย์ไม่มาไม่อยู่เลยครับเนี่ยเอกภาษาไทยอยู่ไหมเนี่ย อ๋อเอกภาษาไทยเขาเงียบเขาบอกเขาจะอันดับที่อะไร
อ๋อ
1มั่นนะฮะ มั่น ดังนั้น ลำดับที่2ของเราได้แก่เอก ภาษา
ญี่ปุ่น
ไทยนะครับ คิดว่าพี่หรือน้องจะได้ครับเอกภาษาไทย พี่หรือน้องครับอันดับ2ประสบการณ์ยังอีกนิดนึงฮะน้องต้องสะสมอีกนิดนึงอันดับที่2เป็นภาษาไทยชั้นปีที่4ครับ
ตัวแท
ขอตัวแทนขอตัวแทน
นครับ เงินรางวัล300 บาทนะครับ300 บาท
ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับ ตอนนี้ข้างล่างเวที ตัวแทนอันนี้จากเรืองสิริใช่ไหม ตัวแทนนะครับ
300 บาทนะครับ
อันนี้ท่านผู้ช่วยแอบยิ้มหน้าบานกุ้มกลิ่มนิดนึงนะฮะ ขอบคุณท่าน ศาสตราจารย์ดร.ขจรศักดิ์มากเป็นอย่างสูงนะครับ เมื่อกี้เห็นแอบมีขิงเบาๆข้างล่างว่า โอ้ยน้องปี 4ภาษาไทยไปแล้วโอ้ของเราปี 5ได้ที่ 1 แน่ๆ มีความมั่นนะอาจารย์มีความมั่นนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วภาษาไทยอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงเอกสุขใสนะครับทำการมอบรางวัลอันดับ1ของเรานะฮะ
เอก
เปอร์เซ็นต์เทสที่เฉลี่ยออกมานะครับอันดับ1ของเราเนี่ยเหลืออีก14บูธ
ใช่ไหม
จะเป็นเอกอะไรครับ
เอกพละ
แต่เมื่อกี้ผมเดินดูเอกคอมก็ใช้ได้นะอาจารย์ เอกคอมหลงเหลงแต่ว่านวัตกรรมใช้ได้นะฮะอยู่ข้างในเอกพละเอกพละไหมอาจารย์
เอกพละอยู่แล้ว
อันดับที่1นะครับเป็นเอก ภาษา อะไรเอ่ย
ภาษาพละ
ญี่ปุ่นไหมมีไหมไม่มีภาษา ไทยนะครับ ปีอะไรปีอะไร
ล็อกสเปคปะเนี่ย
ปี 6ไหม
มีปี 6เหรอ
ไม่มีปี 5ครับเรียนเชิญนะครับ
นี่ล็อกสเปคปะเนี่ย
ม งเขาลง2อันเลยนะฮะ
เงินรางวัล400 บาทนะครับ400 บาท
โอเคตัวแทนนะครับ ปัณวัฒน์โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ช่วยนะครับ
จันบอลต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นผลโหวตจริงๆผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
ใช่นี่เป็นผลโหวตจริงๆ
ทำไมรีบออกตัวฮะทำไมรีบออกตัวฮะ
ต้องบอกก่อนนะ
ตอนนี้ต้องดึงผู้ช่วยหน่อยผู้ช่วยจะลอยขึ้นไปครับเพราะว่าได้2เอก2ปีเลยนะครับ
ต้องบอกก่อน
ทำไมเรื่องรีบออกตัวล่ะฮะ
พอเป็นแบบสดเดียวไทม์เอกคอมจะยากหน่อย
แต่ไม่รู้ว่าเขาไปซื้อเสียงหรือเปล่านะเขาซื้อเสียงหรือเปล่า
อาจ จะไปกว้านซื้อหน้างานตอนเยี่ยมชมบูธหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะ ต่อไปก็3อันดับเราผ่านไปแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการสุ่ม
โอ้โห
ผู้ที่ร่วมโหวตทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงที่จะเท่ากันเมื่อกี้รางวัลเราเท่าไหร่นะครับท่านอาจารย์400ใช่ไหมฮะ400แต่อันนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ
107 รางวัล
107รางวัลนะครับ เดี๋ยวทางท่านอาจารย์มาวัดจะเริ่มสุ่มให้กับเรา ตอนนี้เราเห็นตัวเลขไหมครับมีตัวเลขประมาณ1ถึง800กว่าฮะ มองเห็นเนาะ เห็นไหม อาจารย์ทรงภพเห็นไหมครับเห็นไหมพวกผมเห็นกันหมดนะถ้าไม่เห็นเราแย่แล้วนะ
เออ
ต้องไปร้านตัดสายตาแล้วเดี๋ยวทำการสุ่มลำดับแรกเลยครับ
อาจารย์กล่อมสุ่มแล้วอาจารย์กล่อมสุ่มแล้ว
เล็กมาก ดีนะสายตาดีมองเห็นอยู่ ลำดับที่442ฮะ
442เป็นใครเอ่ยครับอาจารย์บอล
442นะครับ
เป็น
ได้แก่ เอก คณิตศาสตร์นะครับ ชั้นปีที่5นางสาว ณัฐธิดาน้อยเพ็งนะครับ อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ไหมครับอยู่ไหมเอ่ย
เอานับเลยนะครับนับไหม
1 2 3 4 5อ้าวข้ามข้าม
ห้า
อยู่ข้างหลังครับ
สี
อ๋อ
อาจารย์
่
โทษ
วิ่งหนีตายออกมาแล้วครับเรียนเชิญนะครับ
ทีฮะ
เดี๋ยวเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทัศนาจารุชาตินะครับเป็นคนมอบรางวัลให้กับนิสิตนะครับ ณัฐธิดาน้อยเพ็งตัวจริงเสียงจริงนะฮะ โอเค เดี๋ยวพอออกจากหน้างานเราจะมีหักภาษีด้วยนะฮะ105 บาท ดังนั้นต้องจ่ายเพิ่มอีก5 บาทครับ ได้ครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านอาจารย์ทัศนากดแรนดอมหน่อยครับสุ่มหน่อยครับว่า อาจารย์อยากให้เอกอะไรได้ครับอาจารย์ อาจารย์อยากให้เป็นคณะนะฮะ ปึ๊บ
3 2 7 327นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ
327นะครับ 327อ๋อ ล็อกมาฮะอันนี้ ล็อกมาเลยเอก คอมพิวเตอร์นะครับ เอกคอมพิวเตอร์นะครับ ชั้นปีที่5นาย ธรรมพลพุ่มเชย
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
อยู่ไหมครับ
อ่ะ1 2 3 4 5 เอาข้ามข้ามข้าม
ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวอาจารย์จะรับแทน อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับ
ธรรมพลพุ่มเชยอยู่ไหนเอ่ย
นับห้านับสี
ยกมือหน่อยเร็ว่ยกมือ
นับ
อยู่ครับอาจารย์อยู่ครับ หลังด้านหลังจะไกลนิดนึงประมาณ 200-300 เมตรนะฮะ วิ่งหน่อยข้างหน้าบอกให้วิ่งฮะ วิ่งหนีตายออกมา
เอ๊ะทำไมลุกมาสองคนล่ะ
ตัวปลอมหรือเปล่าตัวปลอมหรือเปล่าฮะ
เชิญครับ
ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลที่ได้รับเนาะในการสุ่มของเรา โอเค
อนุ
พี่ ต่อเลยครับอาจารย์ทัศนากดอีกรอบหนึ่งฮะ เอกอะไรฮะอาจารย์อยากให้เอกอะไรครับ พละอาจารย์อยากให้เอกพละอยู่นะฮะ ทุกเอกนะฮะมีสิทธิ์เท่ากัน
อาจารย์มีสิทธิ์ได้ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีครับมี <laughs> ลำดับที่206นะครับอาจารย์
206
200โอ้โห เหมือนล็อกมงมาเอกอะไรดีครับ อีกทีหนึ่งเอกอะไรล็อกมาแล้วเนี่ย คอมพิวเตอร์นะฮะ
อะไรอ่ะ
คอมพิวเตอร์มาแสดงว่าเมื่อเช้าเนี่ยเรายืนยันนะครับว่าเราไม่ได้ล็อกจริงๆนะฮะเรา lucky มาจริงๆนะฮะคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่5นาย บัณฑิตโฉมศรีอยู่ไหนฮะ บัณฑิตโฉมศรีอยู่ไหมครับ
1 2 3 4
5 4
เร็วครับ
5โอ้ยไม่อยู่แล้ว <laughs> ผ่าน
เอกคอมพิวเตอร์ต้องรีบลุกหน่อยเพราะในห้องส่งหมั่นไส้คนนะฮะ
5 4 3 2
เอกอื่นได้มาทำผลโพลหรือเปล่าครับเนี่ย ทำนะครับโอเค
มีใครทำเกิน2รอบไหมเนี่ย
อะไรวะ กดให้โดนหน่อยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนคนกดดีกว่า ต้องมูมาแล้วต้องมูอยากให้อาจารย์ท่านไหนกดดีฮะ
อ๋อกด shuffle อีกนะได้เดี๋ยวกด shuffle ให้
กด shuffle ให้
shuffle อีก shuffle อีก
ถ้าอันนี้แล้วคอมโดนอีกทีหนึ่งนี่คือไม่ใช่แล้วฮะเชิญเรียนเชิญอาจารย์นุชอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อล้างทฤษฎีอีกสักรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ละ
แต่ถ้าคอมมารอบ3นี่คือไม่ได้แล้วนะ
ได้ดิได้ เอกคอมนี่มี300คนป่ะฮะถามจริง
400 กว่าฮะอาจารย์
400คนโอ้ตายแล้ว
540
540 540
540 นะครับ ปึ๊บ
เอกอันนี้เอกคอมมาแฮกอะคอมเขาปะเนี่ย
ล็อกมาอีกแล้วคอควายเหมือนเดิมฮะ
จริงปะเนี่ย
เอก
คละศึกษา
คณิตศาสตร์
เคมีนะฮะ ชั้นปีที่5นะครับ นาย ปฏิพล จันแดง อยู่ไหนเอ่ยขอเสียงหน่อย
เย้
อ๋อไม่รับเหรอครับสละสิทธิ์ อ๋อรับนะฮะรับ โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เปลี่ยนคนกดบ้างดีกว่าเชิญ
อาจารย์ชยาตรีก็ได้
เรียนเชิญท่านอาจารย์ชยาตรีนะฮะมากด ล็อกสุ่มเลขรางวัลของเราเลขที่ออกนะฮะ
ถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ย
ต้องบนบานก่อนไหมฮะท่านอาจารย์ ถ้าอาจารย์อยากได้ให้เอกอะไรฮะแอบกระซิบมา โอ้อาจารย์ไม่พูดอ่ะ
พละ
นะ 104เดี๋ยวเชิญอาจารย์มอบด้วยเลยครับ104นะฮะ
104 อันนี้ไม่ใช่การใบ้หวยนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ
104อาจารย์อยากได้เอกไหนดีฮะ104เอก ฟิสิกส์นะฮะชั้นปีที่5นะครับ นาย นันทวัฒน์กุลคงอยู่ไหมครับFC เยอะอยู่นะครับ FC คนแรกของฟิสิกส์ใช่ไหมครับตอนนี้เอกไหนยังไม่ได้รางวัลบ้างครับเรายังไม่ปลดแอกบ้าง ไทยภาษาไทยพละ ภาษาอังกฤษ
ชีวะ
ชีวะ เรียนเชิญนะฮะรับมอบรางวัล ขอบคุณนะครับ อาจารย์กดสุ่มอีกรอบนึงเลยครับ ตอนนี้เอกไทยยังไม่ได้ครับเอกไทยอังกฤษชีวะ อ๋ออาจารย์สมภพกับไทยรางวัลใหญ่ไปแล้ว363นะครับ363ตอนนี้รางวัลอยู่ในมือผมนะครับ ตอนนี้เอกอะไรยังไม่ได้บ้างครับ พละยังไม่ได้ อะไรอีก พละอีกภาษาไทยอะไรอย่างนี้นะครับเอก พละศึกษาและวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายนะครับ ชั้นปีที่4นะครับ นายพิริพัฒน์แสงจันฉายนะครับ อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ไหม
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ไหม
ไม่อยู่
5
4
สี่
4
3 2 1
สาม
3
0ข้ามเลยข้าม
อยู่เพื่อนอยู่ข้างหลัง เพื่อนหลับอยู่นะเพื่อนลุกขึ้นมาแล้ว
โอ้โหตาเยิ้มเชียว
พิรพัฒน์แสงจันฉายนะครับ
เดินมาตอนแรกนึกว่าผอ.มาได้
มาดได้นะครับอาจารย์มาดได้
มาได้
เอกพละปลดแอกไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือเอกอะไรเอ่ย
สุดท้ายนะครับสุดท้ายเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านรองมากดนะฮะขอเรียนเชิญท่านรองคณบดีครับ
เรียนเชิญท่านรอง
อาจารย์ชำนาญ
คณบดีนะครับอาจารย์ก็ชำนาญปานวงศ์อาจารย์อยากให้สาขาไหนครับ วิจัยอาจารย์อยากให้วิจัยนะครับ
ไม่มีฮะ
ในห้องเงียบกริบเลยครับอาจารย์
ป.โทหลักสูตรและการสอนอ๋อไม่มี 58
58เอกอะไรที่ยังไม่ได้ ภาษาอังกฤษกับภาษา ไทย อยากให้เอกอะไรได้ครับ60เท่าไหร่เมื่อกี้
58
58ภาษา
50 จีน
ไทยนะครับ ชั้นปีที่ 5 นางสาวมาริสาแสงบุตรดี ไม่มา ไม่มา
มาไหม
ไม่มาครับ5 4 3 2 1 0กดใหม่ครับ
ข้ามข้ามข้าม
สุ่มรางวัลใหม่และทำการปรับด้วยนะฮะปรับทางผู้ช่วยด้วยนะฮะ
ปรับว่า
ปรับเงินเข้ามาเพิ่มครับอาจารย์
เออ เดี๋ยวเบิกเงินกับอาจารย์ทรงภพเลยนะฮะ อีกเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 2,000
107 107นะครับ107คราวนี้ได้มาเอก
107
หรือเอกอะไรบ้างครับเนี่ย107ภาษาอังกฤษบอกภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลยพูดอย่างนี้นี่ตึงๆนะฮะเอกฟิสิกส์นะฮะ ชั้นปีที่
หนึ่ง
5นางสาว รัญชนาแก้วเทพ
มาไหมครับมาไหมครับ
ไม่อยู่ 5 4 3 2 1 0อาจารย์ต้องมูเตลูหน่อยนิดนึงฮะ
เอาไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่นะครับเราเปลี่ยนนะฮะ2 คนแล้วนะครับ190นะครับ190
เลขของอาจารย์นี้อั้นจริงๆเนาะไม่ออกเลยอ่ะ
เลขอันครับหวยล็อกเลข190อาจารย์โอ้โหอาจารย์มาแอบดู เอกภาษา อะไร ภาษาไทยนะฮะภาษาไทย ชั้นปีที่4นางสาว ยานิ สารอดเกต
อยู่ไหมเอ่ย
ไม่มาครับอาจารย์
ไม่มาข้ามข้าม
มาอยู่โน่น
ไม่ลุกเข้าห้องน้ำป่ะครับ
มา
มานะครับ เดี๋ยวเชิญท่านรับมอบรางวัลนะครับ
รางวัลสุดท้ายจ้า
กว่าจะออกได้รางวัลนี้แข็งแกร่งนะครับรางวัลนี้ ขอบคุณท่านรองคณบดีนะครับ ก็ หมดกันไปแล้วนะครับกับในส่วนของรางวัลของเรานะครับ
สรุปนิดนึงให้หลัก
ก็ นะครับก็ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเนาะที่เป็น reward ให้กับพวกเรานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนตรงเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่าเรามีทั้งเชิงวิชาการเห็นไหมฮะแล้วก็มีทั้งความบันเทิงซึ่งเป็น active learning ไหมเป็นในส่วนที่จะมาเป็น reward ให้กับเด็กนะครับ ดังนั้นตัวผู้เรียนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าที่คุณครูแต่ละท่านเนี่ยเราสามารถที่จะนำตัวกิจกรรมต่างๆ ที่เราเอาไปประยุกต์สอนเด็กเนี่ยซึ่งมีความหลากหลาย เก่งกลางอ่อนก็ดี หรือว่าการค้าของคลัสเตอร์ต่างๆ ก็ดีนะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะนำกิจกรรมต่างๆ ตัวเนี้ยไปประยุกต์ใช้ในภายภาคหน้าได้ และครูเชื่อว่าจากการที่ไปเดินดูบูธทั้ง 16 บูธเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออนไลน์และออฟไลน์เนี่ย ตัวสื่อหรือตัวนวัตกรรมต่างๆเนี่ยทำมาได้ดีเยี่ยม และยังเห็นได้ว่ายังเชื่อว่ายังมีอีกสื่อมากมายที่เราไม่ได้เอาออกมาโชว์ขนมาโชว์ ซึ่งถ้าเราขนมาเนี่ยเกรงว่าจะเยอะเป็นรถบรรทุกถูกไหมครับ เราเลยแค่แบ่งในส่วนของตัวสื่อที่นำมา ให้กับการดูในการ PR ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะในการที่จะสะท้อนส่วนของกิจกรรม ซึ่งเป็นผลการเรียนรู้หรือว่าเป็นสื่อที่นวัตกรรมที่เราได้นำไปพัฒนาตัวเด็กตัวผู้เรียนนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ มาแชร์มาจอยร่วมกันในการที่เอกภาษาไทยสามารถสร้างสื่อนวัตกรรมได้ไหมสร้างได้เป็นออนไลน์ออฟไลน์ เอกคอมพิวเตอร์ทำเป็น handout ได้ไหมต่างๆ ได้ถูกไหมครับ หรือว่าเอกพละศึกษา เอกชีวะ เอกเคมี เอกภาษาอังกฤษต่างๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นกระบวนการหล่อหลอมให้พวกเราเป็นครูอย่าง100%ที่มีคุณภาพพร้อมออกสู่ตลาดเพื่อทำการ ผลิตนักเรียนซึ่งจะส่งต่อยอดมาสู่อุดมศึกษาต่อนะครับ ก็อยากให้รักษาคุณความดีตรงนี้ไว้ แล้วก็รักษาความเก่งตรงนี้ไว้ที่เป็นผลผลิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรคณะศาสตร์ของเรานะครับ โอเคก็ จบในส่วนของ part นี้แล้วครับอาจารย์ ดังนั้นก็เดี๋ยวขอส่งมอบเวทีนี้ให้ท่านอาจารย์ภควัตและอาจารย์ชยาตีต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับนิสิตทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์บอลหน่อยนะครับ